เชียร์ทีมไหนครับวันนี้ โอ้โห มั่นใจเท่าไหร่ครับวันนี้ กี่ลูก น้องนะคะ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ ฝากอะไรถึงสาวๆแมนยูหน่อยสิ
ฝากเชียร์แมนยูด้วย
<laughs> ขอบคุณครับ ดังๆเลยครับ
เป็นเด็กผีค่ะ
โอ้เด็กผีโอ้แต่หน้าตาไม่เหมือนผีเลยนะอ๋อนะโอ้สวยกว่าผีเยอะ ถ้าเป็นผีก็เป็นผีที่สวยมาก โอเคไหมเชียร์
ก็อาจจะชนะประมาณ7-0 ก็พอ
ขนาดนั้นเลย
7-0
น้อยไปไหม
ก็10-0
10-0โอ้โห มั่นใจสักกี่ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ย
5,000 ล้าน
โอ้น้องสุดยอดมาก ขอบคุณครับสามคำสามคำอะไรก็ได้
เป็ดกากมาก
โอ้ เห็นด้วยเขาไหมคะเนี่ย
เห็นค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยใช่ไหมโอ้สุดยอดครับ ขอให้ความฝันเป็นจริง ค่ะ
เชียร์ลิเวอร์พูลนะคะ
ดังๆดังๆเชียร์ทีมไหนครับ
เชียร์ลิเวอร์พูลค่ะ
เชียร์มานานยังครับเนี่ย
ประมาณ 4-5 ปีแล้ว
โอ้โห คิดว่าวันนี้สกอร์เป็นไงครับ
1-0 ค่ะอย่างน้อย
โอ้ยไม่ อย่างน้อย 1-0 เต็มที่ถล่มทลาย
ใช่ 3-0
โอ้โห มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100%
นี่คือสาวสวยทีม
ลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูลนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีสาวสวยวันนี้ไม่เชียร์ทีมอะไรครับ
แมนยูค่ะ
ไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
ไม่สบายค่ะ
ไม่สบาย แล้วคิดว่าวันนี้สกอร์เป็นไงครับ
น่าจะชนะชัวร์ค่ะ
ชนะชัวร์สักกี่ลูก
โอ้ย5 ลูกนี่มีอย่างต่ำอะค่ะ
5 ลูกอย่างต่ำโอ้โห เพื่อนๆคิดว่าเป็นงั้นไหม เพื่อนเหมือนไม่มั่นใจเลยฮะ เพื่อนเชียร์ทีมใดทีมเดียวกันเปล่า อ๋อ นึกว่ามาคนละทีมนี่ยุ่งเลยนะ คุณน้องครับ ทีมอะไรครับ มั่นใจอย่างเพื่อนไหมกี่ลูกครับ
5 ลูกอย่างต่ำเลย
5 ลูกอย่างต่ำมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
100% เลยนะ
100% โอ้โห สุดยอดมากครับ ขอบคุณครับ